สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ที่จริงก็ไม่อยากจะโพสต์อะไรแล้วนะ เพราะว่า <coughs> งวดที่แล้วนะครับ ผิดไม่เป็นท่านะครับ ตัวเคลียร์ 110 หน่วยบนนะครับ เราได้เลขคี่แต่มันออกเลขคู่หมดเลยนะ ก็ถือว่าพลิกล็อกนะครับ ก็มันผิด สมาชิกก็เสียเงินก็เลยท้อใจนะครับ แต่ก็มีคนโทรมานะฮะ อันนี้ผมก็ทำเลขล่างให้ก่อนนะครับ เพราะว่า <coughs> เผื่อท่านจะนำไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เลขล่างนี่ผมจะใช้สูตรที่เคยให้ไปนะฮะ สูตรคงที่นะครับ คือสูตรคงที่นี่ขาด 1กับขาด 4นะฮะ งวดที่แล้ว 4 มันออกมาแล้วนะครับ 4 ออกมาแล้วนะครับ ออกข้างล่างออก 40 นะ วันนี้ไม่น่าจะออกนะฮะ ขาด 1กับขาด 4 นะครับ ปกติเลข 8 ตัวเนี่ย 0 2 3 5 6 7 8 9 เนี่ย จะทำ2ตัวตรงได้ 64 ชุดนะครับ แต่งวดนี้ผมจะไม่ใช้แต้มไม่ใช้อะไรเข้าไปตัดนะฮะ เราจะไม่ใช้แต้มตัดนะครับ เราจะใช้ตัวคู่ดับคู่โต๊ดดับไปตัด ซึ่งคู่โต๊ดดับที่ทำให้เนี่ยนะฮะ รับประกันนะคิดว่ารับประกันนะครับ ก็ความเสี่ยงก็อยู่ตรงเลข 8 ตัวมาครบนี่จะมาครบไหม ถ้า 1 กับ 4 โผล่มาก็เป็นอันว่าจบนะครับ ก็ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ งวดวันที่ 16 นี้นะครับ เมื่อเอา 0 2 3 5 6 7 8 9 มาจับคู่กันได้ 64 ชุด แล้วก็ตัดด้วยเลขเบิ้ลกับเลขที่เห็นนี้แถวเนี้ย0109 คือเลขดับคู่โต๊ดนะครับคำว่าดับคู่โต๊ดก็หมายความว่ามันกลับตำแหน่งกันได้นะฮะ อย่าง 0110 เนี่ยถูกตัดออกไป 0990 1551 1661 1771 1991 5665 5775 5995 6996 7997 ถ้ามันมีอยู่มันจะถูกตัดออกไปนะครับ ก็เหลืออยู่ 44 ชุดนะครับ ถ้ามันมากไปนะครับท่านก็ไปคัดเอานะท่านจะซื้อลอตเตอรี่ท่านได้เลขอะไรท่านก็ไปเลือกเอานะครับ สมมติท่านได้เลข 3 ท่านก็ไปดูที่มี 3 อย่างเช่น 03 นะครับ 23 ยกตัวอย่างนะ 30 32 35 36 37 38 39 53 63 73 83 93 ก็หลายตัวอยู่นะ ครับ ถ้าท่านจะไปเล่น หวยใต้ดิน <laughs> พูดกันตรงๆนะ ก็ สมมติเขาจ่ายบาทละ70นะ บาทละ70มันก็ได้ลด 25% ก็เล่นได้นะ44ตัวเนี่ย นะครับ สมมติตัวละ10บาทก็440นะครับ ลดไป 25% ก็เหลือเท่าไหร่นะฮะ ถูกมาก็ได้700อย่างเงี้ยก็ยังพอมีกำไรนะฮะ ก็ อันนี้เลข ดับคู่โต๊ดนี่นะครับผมทำมาให้ดังนี้นะครับเผื่อท่านไม่ใช้สูตรนี้นะฮะท่านจะเอาตัวดับอย่างเดียวก็ ผมใช้ดูเลขดับคู่โต๊ดนะ นี่เลขดับคู่โต๊ดคิดว่ารับประกันนะฮะ ใครเขียนหวยก็ไปรับกินได้นะฮะ <coughs> ก็จะมี 0110 0990 ที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ เลขเบิ้ลก็จะมี 1155667799 นะครับ คือ 15679 เนี่ยมันจะมาได้ตัวเดียวนะครับ มันจะมาได้ตัวเดียว คือไม่มา2ตัวนะครับถ้ามาก็มาได้ตัวเดียวนะครับ นะครับอันนี้ก็คือคู่ดับโต๊ดข้างล่างนะครับงวดวันที่16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ถ้าใครไม่ใช้สูตร ของที่นี้นะครับจะไปใช้สูตรอื่นแล้วเอาเลขดับคู่โต๊ดไปตัดก็ได้นะฮะโอเคนะครับ อันนี้ก็ทำให้ท่านเผื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ การซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่าช่วยรัฐเสริมราช <laughs> เสริมราชหรือกินราชก็ไม่รู้นะฮะ หวยมันออกแปลกๆครั้งนี้นะครับ ก็การซื้อลอตเตอรี่ก็ดีไปอย่างเพราะว่าอาจจะถูกรางวัลใหญ่ได้นะ คือถ้าเราพลาด2ตัวไปก็อาจจะถูก3ตัวหน้า3ตัวท้าย หรือไม่ก็รางวัลนะครับ ดีไม่ดีอาจจะโชคดีถูกรางวัลที่1ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ แต่อย่างว่านะถูกยากถูกเย็นนะคนไม่มีบุญก็คงไม่ถูก ผมซื้อมาตลอดชีวิตไม่เคยถูกเลยรางวัลที่1นะครับ เลข ซื้อมากมายนะฮะ เลข6ตัวก็ไม่เคยถูกนะฮะ ไม่ว่ารางวัลใดๆฮะ2 3 4 5 6 2 3 4 5นะก็ไม่เคยถูกนะครับ ครับอันนี้ก็จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับ งวดสิ้นปีงวดนี้ก็คืองวด30ธันวาคมนะฮะ เพราะว่า เดือนธันวานี้จะออกเป็น3งวดนะฮะงวด1ธันวา16ธันวาแล้วก็30ธันวา โดยยกงวดวันที่1มกรามาออก30ธันวาเนื่องจากว่าวันที่1มกราคมเป็นวันหยุดสิ้นวันปีใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับใครสงสัยก็เบอร์ตามนี้นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีครับด้วยความปรารถนาดีนะครับ สวัสดีครับจากบ้านหวย Channel